สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็พามาดูเหรียญนะครับ อุดมทรัพย์นะครับ ออกปี 67 นะครับ วัดท่าสะแบงนะครับ อันนี้เป็นเนื้อพิเศษนะครับ นี่รายการที่ 20.1 นะครับ เป็นเหรียญอุดมทรัพย์เนื้ออาปาก้านะครับพี่ๆนะสวยๆเลยนะครับ พิเศษเหรียญนี้นะครับ พิเศษเหรียญนี้นะครับ เป็นลงยาแดงคุยพื้นสวยๆเลยนะครับ ลงยาแดงคุยพื้นอย่างสวยเลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญน่าใช้น่าเก็บอีกรุ่นหนึ่งของพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับพี่ๆนะครับ สังเกตใบหน้านะครับ ความคมชัดดีๆนะครับ ตัวฟอนต์หนังสือนะครับ ใครจะเก็บ ตอนนี้ผมก็ยังไม่เจอเกนะครับเหรียญนี้พิเศษมีรอยจานด้วยนะครับพี่ๆนะนี่สร้างแค่10เหรียญนะเหรียญนี้นะครับ หมายเลข6นะครับ